สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนาต้นนะครับ ก็นาต้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีนี่มาด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ของใหม่ปี 2023 นะครับ เป็น Pioneer Spectrum นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ แน่นอนครับเราต้องเจอกับตัวรอกอยู่แล้วนะครับ นะครับ จะเป็นรอกรุ่นใหม่ของ Pioneer นะครับ ปี 2023 เลยนะครับ ก็เป็นนี่นะฮะจะเป็นสีออกโครมโครมรุ้งๆนะครับสำหรับรอกรุ่นนี้นะครับในกล่องก็จะมีรอกมาหนึ่งตัวเดี๋ยวเรื่องรอกเดี๋ยวว่ากันนะครับผมแล้วก็จะมี นะครับ ไดอะแกรมโอเคไดอะแกรมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของแถมที่จะมีให้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาเทียมไว้หยอดตานะครับ ผมเวลาตกปลาไม่ใช่ นะ <laughs> ครับเป็นน้ำมันหยอดรอกนะครับ ก็มีให้มาหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ ในนี้นะครับ ในนี้จะประกอบไปด้วยนะครับเขาจะให้เป็นแขน power handle มาด้วยนะครับ ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนได้นะครับ ปกติมันจะเป็นแขนแต่งมาให้แบบนี้ นะครับเนาะแล้วก็จะมีแขน power handle มาให้ใช้งานได้เปลี่ยนได้ด้วยตรงนี้นะครับโอเค นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีตัวนี้เป็นกล่องตัวอย่างนะ ใบรับประกันนะครับของรอก Pioneer นะครับแน่นอนครับจะมี QR code ให้เราสแกนเข้าไปเพื่อที่จะลงทะเบียน แล้วก็ ใช้ในการเคลมประกันนะครับ มีประกัน 1 ปีนะครับ มีบริการล้างรอกฟรี มีอะไรเปลี่ยนลดราคาพิเศษด้วยอะไรต่างๆสิทธิพิเศษมากมายก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่คลิปที่ผมทำมาให้ดูแล้วได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของสเปคตัวนี้กันนะครับ ก็ดูจากสีสันแล้วเป็นไงสีออกโครมๆรุ้งๆสวยงามมากนะครับของ Pioneer Spectrum ตัวนี้นะครับผมก็ ตัว body นะครับเป็น body อลูมิเนียมนะครับแล้วก็โครงสร้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับจะค่อนข้างทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ตัวนี้จะมีลูกปืนให้มาทั้งหมด3บวก1นะครับบวก1ก็คือ ลูกปืนกันกลับพูดได้ง่ายนะครับลูกปืนทางเดียวนะครับมา 1 ตัวนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่ประมาณ 324 กรัมเองนะครับเบรกหนักถึง 7 กิโล นะครับเป็นรอกที่ใช้งานเฮฟวีเวทได้นะครับแล้วก็จะมีคลิกเสียงที่ค่อนข้างสนั่นลั่นทุ่งเลยนะครับ ลั่นมากปลาลากทีนี่สะเทือนนะครับและที่สำคัญนะมีตัวปรับคลอนซ้ายขวานะครับก็คือเหมือนรอกทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับรอกตัวนี้ก็คือตรงนี้เลยครับอยากให้เพื่อนๆดูนี่ อันนี้เลยนะครับเป็นรอกตกปลาหน้าดิน แต่มีหน่วงแม่เหล็กมาให้นะครับหน่วงแม่เหล็กปรับได้10ระดับตรงนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราแต่งปั้นเหยื่อแต่ละรอบ หรือว่าเขาเรียกอะไรแต่ละหมายไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถจะปรับหน่วงแม่เหล็กช่วยเวลาตีสวนลม หรืออะไรก็แล้วแต่หน่วงแม่เหล็กตัวนี้จะเข้ามาช่วยเราในการป้องกันสายฟูได้นะครับ สายฟูนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะ Knob นะครับเป็น knob อลูมิเนียมแต่งมาจากโรงงานนะครับทั้งแขนทั้ง knob เลยนะครับสวยงามมากตัวนี้นะครับผมอ่ะสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับดูจากรูปทรงรูปลักษณ์แล้ว ค่อนข้างสวยแล้วราคาดีด้วยผมบอกเลยนะครับราคา3ใบเทานิดหน่อยเองเกิน3ใบเทาไปนิดหน่อยเองนะครับก็ สวยสวยสวย เรามาต่อกันด้วยนะครับซีรีส์เดียวกันเลยนะครับก็คือคัน Pioneer นะครับSpectrum นะครับPower Graphite Series นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นคันที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันตัวนี้จัดมาเข้าเซตได้เลยนะครับจะเป็นคันสำหรับงานค่อนข้างจะ heavy weight เลยนะเพราะว่า weight มันน้ำหนักรับน้ำหนักได้ถึง 20-40 นะครับจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัว blank นะครับจะเป็น blank Power Graphite นั่นแหละนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของ reel seat นะครับใช้เป็นของฟูจินะครับสีสันสวยงามเลยนะครับผม นะครับจับมั่นคงแข็งแรงสีสันสวยงามแล้วก็สำหรับเรื่องไกด์อันนี้พิเศษเลยก็คือไกด์จะเป็น guide C แบบ C guide นะครับ C guide ก็คือไกด์ที่สามารถทนน้ำเค็มได้ตัววงไกด์นะครับเป็นเซรามิกเซอร์โคเนียนะครับตัวนี้จะเป็นสีรุ้งนะครับค่อนข้างสวยแล้วจะเป็นไกด์แบบเขาเรียกเซรามิกวงเล็กด้วยนะครับดู เป็นไงครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับจะคล้ายๆไทเทเนียมนะดูเผินนะครับตรงนี้นะครับคันที่เราได้มาจะเป็นคัน base 10 ฟุตนะครับผมในส่วนของด้ามจับนะครับด้ามจับเขาก็จะเป็น ไม้ก๊อกอัดขึ้นรูปอย่างดีนะครับทำให้เราจับกระชับมือนะครับแล้วก็จะปัด shape ให้ด้วย นะครับผมตรงนี้เพื่อรองรับงานใช้งานหนักๆได้นะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับก็เข้าเซตกันเลยนะครับสำหรับ Spectrum Pioneer Spectrum